สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูว่านค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้เล่มเดิมขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือเรียนภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องตัวการันต์ ให้นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน่วยที่ 10 เรื่องตัวการันต์ได้เลยค่ะ ซึ่งตัวการันต์นี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง มีความยากง่ายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
เรามาเข้าสู่บทเรียนเรื่องตัวการันต์เลยนะคะ ตัวการันต์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้ทัณฑฆาต ตัวการันต์คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เวลาอ่านไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ซึ่งตัวการันต์เนี่ยจะอยู่ตรงกลางคำหรือท้ายคำก็ได้ และสาเหตุที่ต้องมีตัวการันต์นะคะ ก็เพื่อรักษารูปคำเดิมของคำในภาษาต่างประเทศนั้นไว้ อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาบาลี และภาษาสันสกฤตที่ไทยเนี่ยนำมาใช้นะคะ เนื่องจากคำเหล่านั้นเนี่ยจะอ่านออกเสียงยาก เมื่อเติมตัวการันต์ลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้การอ่านออกเสียงในภาษาไทยของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งคำที่มีตัวการันต์นะคะ จะมีลักษณะการอ่านเนี่ยสองลักษณะใหญ่ๆนะคะ ลักษณะแรกคือตัวการันต์อยู่ทางท้ายคำมีอยู่ 3 ลักษณะนะคะ คือ 1. ตัวการันต์ที่มีพยัญชนะตัวเดียว อย่างเช่นคำว่าหนังสือพิมพ์ เราก็จะมีพอพานการันนะคะ วันศุกร์รอเรือการัน โทรทัศน์ นอหนูการัน รถยนต์ตอเต่าการัน สัปดาห์ หอหีบการัน และมนุษย์ ยอยักษ์การันค่ะ นี่คือตัวอย่างของคำที่มีตัวการันแบบพยัญชนะตัวเดียวนะคะ และแบบที่ 2 คือตัวการันที่เป็นพยัญชนะ 2 ตัว อย่างเช่น จันทร์ก็จะมีทรอการัน ภาพยนตร์ตรอการัน วิทยาศาสตร์ตรอการัน และเอกลักษณ์สฤษีนอเนนการันนะคะ ส่วนลักษณะที่ 3 คือตัวการันที่มีพยัญชนะและสระ เช่น เผ่าพันธุ์ เห็นไหมคะ เราก็จะมีทอทง สระอุการัน เปรมปรี ดอเด็กสระอิการัน ศักดิ์ศรี ดอเด็กสระอิการัน บริสุทธิ์ ทอทงสระอิการัน อิทธิฤทธิ์ ทอทงสระอิการัน อรุณสวัสดิ์ ดอเด็กสระอิการันนะคะ ส่วนลักษณะของตัวการันลักษณะที่ 2 ก็คือ ตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชอล์กนะคะ รอลิงการัน เฟิร์น รอเรือการัน สาร สอเสือการันนะคะ หลังจากจบเนื้อหาเรื่องตัวการันแล้วเนี่ย นักเรียนนะคะสามารถไปอ่านทบทวนได้ในหนังสือภาษาไทย ในหน่วยที่ 10 นะคะ หน้าที่ 83 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน่วยที่ 10 หน้าที่ 84 ได้เลยนะคะ เราจะเจอแบบฝึกหัดนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 84 และ 85 นะคะ ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 โดยที่ครูจะอธิบายและยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ เรามาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดตอนที่ 1 เลยนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนนำตัวการันเขียนลงในช่องว่าง ให้คำมีความหมายนะคะ ซึ่งคำที่มีตัวการันนะคะ เขามีตัวอย่างมาให้นักเรียนแล้ว มีทั้งหมด 9 คำอยู่ในดวงดาวนะคะ ให้นักเรียนเลือกทั้ง 9 ตัวนี้มาเติมลงไปในช่องว่างนะคะ ให้คำคำนั้นเนี่ยมีความหมายที่สมบูรณ์ อย่างเช่นคำแรกคำว่าโทรทัศน์ อะไรการันนักเรียนจำได้ไหมคะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดู 3 ข้อนะคะ โทรทัศน์นอนหนูการัน นักเรียนก็เขียนนอนหนูการันลงไปเลยนะคะคำที่ 2 อาจารย์ อาจารย์อะไรการันคะจำได้ไหม ยอยักษ์การัน นักเรียนก็เขียนยอยักษ์การันเติมลงไปเลยนะคะคำที่ 3 อารมณ์อะไรการันคะ นอนเนนการัน นักเรียนก็เขียนนอนเนนการันลงไปเลยนะคะ แล้วส่วนข้อที่เหลือนักเรียนลองหัดทำดูนะคะว่าทำได้ไหมเอ่ย ต่อไปแบบฝึกหัดตอนที่ 2 ตอนที่ 2 คำสั่งคือ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง ซึ่งมีคำที่มีตัวการันเนี่ยทั้งหมด 10 คำ 10 ข้อนะคะ เราจะเอาทั้ง 10 คำนี้มาเขียนเป็นคำอ่านให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันก่อนเลยดีกว่านะคะคำแรกวิทยาศาสตร์ 2. พระมหากษัตริย์ 3. บริสุทธิ์ 4. ลูกศิษย์ 5. สตางค์ 6. ประโยชน์ 7. ฟังเทศน์ 8. ความทุกข์ 9. รถยนต์ 10. สัปดาห์และเอาคำที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ มาเขียนเป็นคำอ่านให้ถูกต้อง อย่างคำที่ 1 คือคำว่าวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนไปเลย วิท ทยาศาสตร์ แบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่ 2 พระมหากษัตริย์ นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ พระ มะ หา กะ สัตว์ แล้วที่เหลืออีก 8 ข้อนักเรียนลองฝึกและเขียน ส่งมาให้ครูดูนะคะ ต่อไปมาดูตอนที่ 3 นะคะ ตอนที่ 3 คำสั่งคือให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำที่เขียนผิด แล้วเขียนคำที่ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะ นักเรียนก็มาดูเปรียบเทียบกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ระหว่างคำว่าวันเสาร์กับวัยเยาว์ นักเรียนคิดว่าคำไหนมีการเขียนตัวการันต์ที่ผิดคะ ตัวอย่างหนึ่งข้อ คือคำว่าวัยเยาว์นักเรียนก็วงกลมล้อมรอบคำว่าวัยเยาว์ไปนะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนแก้ไขคำนั้น ให้ถูกต้อง คือวัยเยาว์ จะต้องมีอะไรการันคะ วอแหวนการันนะคะ แล้วที่เหลืออีก 4 ข้อนักเรียนลองไปฝึกทำมานะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จทั้ง 3 ตอนแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งลงมาใต้ลิงก์ให้ครูตรวจด้วยนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องตัวการันในหน่วยที่ 10 นะคะ สามารถกลับไปอ่านย้อนหลังได้ในหน้าที่ 83 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ